อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมาขายรหัส Steam Steam มี มีเกมที่น่าเล่นหนึ่งเกม มี cs go แล้วก็อะไรนะ Need for Speed เพิ่งเล่นได้นิดเดียว cs go ก็เล่นได้นานอยู่ครับ สามถึงหก ชั่วโมง ของก็มีดังนี้ มีแต่การ์ด ของไม่มีละ อันนี้เช็คได้นะครับ เกม .a counter แล้วก็ Resident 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 Evil แล้วก็ Racing ใช้ไอ้ Workshop อะไรได้หมดทุกอย่างครับ ใช้ร้านค้าได้ ร้านค้า ใช้ตลาด ใช้ตลาดได้นะครับ ไม่ได้โดนแบนอะไรสักอย่าง Workshop ก็ได้ <coughs> ได้ทุกอย่าง เปลี่ยนรหัสได้ อีเมล เปลี่ยนรหัส เปลี่ยนอีเมลได้ทุกอย่าง สามารถเปลี่ยนได้ไม่เคยโดนแบน วี เอ ซี วี เอ ซี ยังไม่ได้ทำ Steam Card เปลี่ยนได้ทุกอย่าง เลเวล เลเวลอะไรวะ แป๊บนึง เออ เลเวลสองนะครับ ซื้อเพื่อเล่น cs go อย่างเดียว ตังเหลืออยู่เก้าบาทนะครับ เดี๋ยวลิงก์ ลิงก์โปรไฟล์ก็เดี๋ยวใต้คลิปแล้วกัน ขายเท่าไหร่นะ
สองร้อยสามร้อยแล้วแต่พี่พี่
สองร้อยครับ Wallet ก็ได้ อะไรนะ Wallet ก็ได้
โอนนะพี่
โอนบัญชีก็ได้ครับ
กรุงกรุงกรุงเทพ
กรุงเทพอย่างเดียว นี่จะเอาลงไปกลุ่มก็ได้ เอาลงกลุ่มก็ได้ โอเค แค่นี้นะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์กับ Facebook ไว้ให้นะครับ